สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ญาญ่า from England อีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่ไหน England ค่ะพี่น้องหิมะ หิมะ หิมะกำลังตก เย็นฟินเห็นไหมขาวโพลงเลย วันนี้ค่ะ เราจะมา <coughs> รู้ว่าเฮ้ยคนที่เราคบเป็นแบบไหนพี่น้อง เดี๋ยวเขากินกาแฟก่อนเนอะ นี่แหละเวลากาแฟของพี่ญาญ่า <coughs> มาแล้วค่ะ พี่ญาญ่า from England ค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> อุ้ยหอม หอม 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 ขึ้นมา ให้ตัวเอง ลุกขึ้นมากับพี่น้อง ลุกขึ้นมา คนกำลังแหง ดีไปหมด มาทุกทาง มาค่ะ Good morning everyone ที่นี่อังกฤษจ้า หิมะกำลังตกพอดีพี่น้องค่ะ กินกาแฟค่ะพี่น้อง เห็นให้เฮาอุ่นสบาย <laughs> มื้อนี้บ่ไปบ่บ่ออกไปกินกาแฟค่ะ เดี๋ยวเพลงนี้จบนะคะ พี่ญาญ่าจะ มีสิ่งดีๆแบ่งปันค่ะว่าเฮ้ย เราจะเป็นแบบคนที่เราคบจริงไหม มีเพื่อนเยอะดีกว่าไหม หรือมีเพื่อนนิดหน่อยก็ดี เออ สุขอุลา จะตายตัวเอง คนกำลังแหง มาค่ะมาค่ะวันนี้แบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ รู้เรื่องนี้แล้วเราก็จะได้เอาไปพิจารณา แซ่บ <laughs> ถึงกับเบี้ยลิ้นเลยพี่ญาญ่าแซ่บแซ่บ เอาคาปูชิโน่มาแลกกับบ่ยอม แซ่บหลาย คนกำลังแหง หิมะกำลังตกค่ะพี่น้อง หนึ่งองศาค่ะมื้อนี้หนึ่งองศา จักหน่อยถ้าหิมะตกแห้งๆมันก็จะเป็นติดลบค่ะพี่น้อง กับเขา มาค่ะ เฮงกับเขา มวนมวนค่ะมวนมวนจากอังกฤษกับพี่น้อง โอเค ขออนุญาตปิดเพลงกับพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตแชร์เจ้าของพร้อม เนาะอยากให้ เพิ่นได้ฟังนำโอ้ยตั้งใจออกมาให้แบ่งปันสิ่งดีๆค่ะมื้อนี้ ใครได้ฟังคลิปนี้โคตรของโคตรโชคดีขอบคุณนะคะคนที่กดกดแชร์กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยๆค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายเจริญรุ่งเรืองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะที่แบ่งปันคลิปดีๆให้กับผู้คน พี่ญาญ่า from England ค่ะวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันเอาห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 า กลุ่มไม่เจอกับพี่น้อง ใครได้เจอคลิปนี้โคตรของโคตรโชคดีเพราะพี่ญาญ่าตั้งใจแบ่งปัน ตั้งใจแบ่งปันให้กับทุกคนเลยนะคะ เราได้ฟังเราจะมีข้อคิดว่าอ๋อมันเป็นจังสี่บ่อ๋อ จังสี่บ่เออเนาะก็จังสี่ละ <laughs> วันนี้นะคะคุณจะเป็นแบบไหนมันก็อยู่ที่คุณ คนที่คุณคบค่ะพี่น้องคะ คุณจะเป็นแบบไหนก็อยู่ที่คนที่คุณคบค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเจอกับพี่ญาญ่าอีกแล้วนะคะส่งตรงสิ่งดีๆนะคะจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกเลยนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเช่นเคยนะคะเพื่อนที่คุณคบมีผลต่อคุณอย่างไรนะคะคุณจะรู้ในวันนี้ค่ะพี่น้อง เอาพี่ญาญ่าคบคนหลายๆดีบอ คบคนหลายๆอุ้ยมีเพื่อนเยอะๆเนี่ยดีคักๆนะบางคนจะคิดแบบนั้นบางคนคิดว่าถ้ามีเพื่อนเยอะๆจะดีมากเลย เพราะว่าเขาจะได้มาสนับสนุนเราให้สำเร็จไวขึ้นบางคนคิดแบบนี้ บางคนคิดแบบนี้อุ้ยก็ไปคบเพื่อนเยอะๆเยอะๆและทีนี้เข้าสังคมนะคะคุณก็จะเข้าสังคมตลอดเลยคุณต้องไปสร้าง connection คุณต้องเข้าสังคมนะคะและทำให้คุณหมดเวลาไปกับสิ่งนี้ค่ะทุกคนคะ นะคะที่จริงแล้ว การที่มีเพื่อนเยอะ ก็ดีแต่เพื่อนของคุณจะต้องมีคุณภาพค่ะทุกคนคะเพื่อนของคุณจะต้องมีคุณภาพเพื่อนของคุณจะต้องเป็นคนที่นะคะตั้งใจทำมาหากินประสบความสำเร็จนะชีวิตดีดีนะไม่ใช่คุณคบทุกคนเลยนะคุณจะต้องเลือกคบค่ะเพื่อนที่คุณคบมันมีผลต่อชีวิตของคุณค่ะทุกคนค่ะเพราะถ้าเราเข้าไปดูเข้าไปคุยเข้าไปดูบ่อยๆเราจะเป็นแบบที่เขาเป็นนะเพื่อนบางคนอุ้ยนะโพสต์อู้ชีวิตลำบากไม่มีค่านมให้ลูกกินโน่นนี่นั่นเราก็ไปคบนะคะเราก็ไปคอมเมนต์ นั่นแสดงว่าเราเลือกที่จะเป็นแบบนั้น การที่มีเพื่อนเยอะๆบางคนคิดว่าดีนะคะบางคนคิดว่าดีแต่คุณรู้ไหมว่ามันทำให้คุณเสียเวลามันทำให้คุณไม่ไปถึงฝันสักทีเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยค่ะเพื่อนที่คุณคบอ่ะไม่กี่คนก็สามารถทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนได้ถ้าคุณเลือก คบคนที่คุณต้องการเป็นชีวิตแบบเขามีชีวิตแบบเขามีชีวิตดีๆแบบเขาคุณอยากจะเป็นแบบไหนคุณก็เลือกคบคนแบบนั้นนะคะคุณเป็นผู้เลือกชีวิตของคุณอนาคตของคุณคุณเลือกเองคุณสร้างเองคุณต้องเลือกค่ะคุณต้องเลือกคนไม่จำเป็นต้องที่จะไปมีเพื่อนเยอะๆเยอะๆคบเยอะๆคุณเลือกมา สักห้าคนคนคุณภาพ ที่คุณอยากเป็นคุณไม่จำเป็นต้องไปคบเขาคุณเลือกใน โซเชียลนี่ค่ะคุณเลือกมาว่าคนไหนที่คุณอยากมีชีวิตดีแบบเขาและคุณคิดว่าคุณสามารถจะเป็นได้คุณเข้าไปดูเลยค่ะเข้าไปดูบ่อยๆเข้าไปอินฟินกับชีวิตของเขาเข้าไปดูบางคนอยากขายของดีอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูคนที่เราชอบว่าเฮ้ยเขาขายสินค้าดีนะเราก็ไปอินไปฟินไปดูดพลังแบบนั้นค่ะทุกคนค่ะนะคะ พี่ญาญ่าจะเล่าให้ฟังนะคะการที่เราจะมีเพื่อนเยอะๆกับมีเพื่อน น้อยๆไม่กี่คนแต่คุณภาพดีมันเป็นแบบไหน ยกตัวอย่างคนขับรถของกามาซิงค่ะกามาซิงเป็นเศรษฐีใจบุญ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญในเอเชียนี่ค่ะนะคะเขามีคนขับรถของเขาทำงานกับเขามาสามสิบปีแล้วค่ะพี่น้องพี่ญาญ่าพูดบ่อยมากนะคะ ทำงานกับเขามาสามปีขับรถด้วยความซื่อสัตย์ทำงานทำงานด้วยความซื่อสัตย์กับมาซิงกับกามาซิง สามสิบปีนะคะและอยู่มาวันหนึ่ง เขามาขอลาออกค่ะพี่น้องคะเขามาขอลาออกนะคะกามาซิงก็ เอาเงินขวัญถุงให้เขา แปดจุดห้า ล้านบาทเพราะคิดว่าเขาทำงานมานานนะคะสามสิบปีเอาเงินขวัญถุงให้เขาเขาจะได้มีเงินต่อยอดเลี้ยงดูครอบครัวของเขาแต่คนขับรถปฏิเสธเงิน ปฏิเสธเงิน แปดจุดห้า ล้านบาท นะคะและเขาก็ให้เหตุผลว่าท่านได้ให้เงินกับผมมาแล้วครับสิบล้านยี่สิบล้าน นะคะกรรมสิงก็งงเอ้าให้ตอนไหนเงินเดือนมันก็แค่สองหมื่นกว่าบาทแล้วมันจะเก็บได้ทุกเก็บได้ ยี่สิบกว่าล้านมันเป็นไปไม่ได้นะคะเขาคิดเขาก็ สงสัยอ่ะเขาก็เลยถามกรรมสิงก็เลยถามคนขับรถของเขาว่าเอ้า เธอเอาเงินมาจากไหนเพราะฉันไม่เคยให้เงินขวัญถุงเธอเลยฉันก็แค่ให้เงินเดือนเธอเดือนละสองหมื่นกว่าบาท แล้วเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเก็บเงินได้มากขนาดนี้ คนขับรถก็บอกเขานะก็ตอบไปว่า ตอนที่ผมขับรถให้ท่านผมทำงานให้ท่านท่านนั่งอยู่เบาะหลังเวลาที่ท่านคุยธุรกิจอะไรผมได้ยินหมด นะท่านบอกว่าซื้อหุ้นขายหุ้นหรือซื้อที่ดินแบบไหน ผมก็ได้ยินหมดผมก็เอาเงินที่ผมสะสมไว้นะคะก็ไปซื้อตามท่านและมันก็รวมสะสมเงินก็งอกเงยตอนนี้ยี่สิบกว่าล้านแล้ว เห็นไหมคะว่าแค่คุณคบคนไม่กี่คนชีวิตของคุณสามารถเปลี่ยนได้นะคะ บางคนเข้าใจผิดว่าต้องคบคนเยอะๆไม่จำเป็นเลยค่ะไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปคบคนเยอะๆนะคะมันสร้าง connection เยอะเกินนะคะเราหาจุดยืนจุดที่เราต้องการที่จะเป็น หาเพื่อน หรือคนที่เราต้องการที่จะเป็นแบบเขามาไม่กี่คนค่ะเราก็มีชีวิตเปลี่ยนได้นะคะเราก็มีสามารถที่จะมีชีวิตเปลี่ยนได้ คุณเห็นไหมคะว่าแค่คุณคบคน แค่ไม่กี่คนอ่ะมันสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้ คุณอาจจะหาคนแบบที่คุณอยากจะเป็นหาไอดอลหาคนที่คุณต้องการเป็นและมีชีวิตแบบเขานะคะและคุณสามารถที่จะเป็นได้แบบเขามานะคะและคุณก็ไปดูนะคะไปอินไปฟินกับการใช้ชีวิตของเขาการทำงานของเขาความคิดของเขา เอาความคิดของเขาด้วยนะคะแนวคิดของเขาและการที่เขาทำ นะคะเขาทำธุรกิจหรือเขาทำอะไรเงี้ยคุณก็ไปดูนะคะไปดูดพลังไปอินไปฟินและบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นได้ นะคะเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะดึงดูดคนที่สำเร็จและมีคุณภาพมาอยู่รายล้อมเรานะคะบางคนอาจจะถามพี่ญาญ่าแล้วหนูจะดึงดูดคนที่สำเร็จน่ะคนที่เก่งๆมาอยู่รายล้อมหนูได้อย่างไรคะ อันดับแรกเลยค่ะคุณจะต้องเปลี่ยนโลกภายนอกของคุณก่อน เปลี่ยนโลกภายนอกพี่ญาญ่าหมายถึงการแต่งตัว พี่ญาญ่าหมายถึงการแต่งตัวค่ะพี่น้องการแต่งตัวอันดับแรกเลยเราต้องเปลี่ยนโลกภายนอกของเราเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนภาพลักษณ์ภาพลุคของเราใหม่ บางคนอยากจะมีเพื่อนที่มีคุณภาพมีเพื่อน ที่ดีๆ นะคะแต่เวลา โพสต์ เฟซบุ๊ก เสื้อผ้าไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงอย่างเงี้ยอยากมีแฟนสวยๆมีแฟนมีแฟนดีๆนะคะบางคนนะคะเสื้อผ้าอย่างเงี้ยไม่ใส่เสื้อโชว์โชว์แต่กางเกงหรือ หรือใส่แบบคือ มัน ภาพลักษณ์ของเราหรือภาพที่คนมองในออนไลน์มองเรามันไม่ดีอ่ะทุกคนคะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างการแต่งตัวไม่จำเป็นต้องไปซื้อสินซื้อสินค้าซื้อของเสื้อผ้าแพงๆค่ะ เอามา mix and match ได้ที่เราใส่แล้วดูดูดีดูสุภาพไม่จำเป็นต้องราคาแพง ร้อยกว่าบาทอะไรก็ได้ที่เรามีอ่ะเอามาแต่งเติมเสริมงั้นพี่ยาย่าพี่ยาย่าก็เนี่ยมันเป็นชุดพี่ยาย่าก็เอาเสื้อสีขาวมาใส่ข้างในเออมันก็กลายเป็นชุดแบบใหม่ เห็นไหมคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนลุคของเราได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเราได้นะคะ เคยใส่ผ้าถุงอย่างนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นกางเกงหรือชุดกระโปรงนะคะดูให้มันเปลี่ยนอย่างเงี้ยเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเรานะคะ เพราะนะคะถ้าเรานะคะทุกวันนี้คนจะเจอเจอกันในโลกออนไลน์มากกว่าเจอตัวจริงคุณว่าจริงไหมขนาดเพื่อนที่เราสนิทกันเรียนหนังสือด้วยกันบ้านอยู่ข้างบ้านกัน แม้แต่พ่อแม่หรือญาติกัน ก็ยังคุยกันใน Facebook หรือคุยกันใน ไลน์ เห็นไหมคะว่าโลกโซเชียลมันเปลี่ยนไปนะคะเราจะเจอคนในโลกออนไลน์มากกว่า ความโลกแห่งความเป็นจริงโลกแห่งความเป็นจริงอะนั่นแหละแต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีออนไลน์ใช่ไหมเราก็อุ้ยไปมาหาสู่กันไปนั่งหน้าบ้านผู้นั่นไปนั่งหน้าบ้านผู้นี้คุยไปคุยมาเอานินทาผู้ใดผ่านหน้าบ้านอืมจะเป็นลักษณะนั้นโอ้ยอยากซื้อหวยก็ไปนั่งจุ่มกันอยู่หน้าบ้านผู้นั้นผู้นี้ว่าฝันจังใดฝันไว้อย่างนี้อย่างนี้สันจังสี่ตัวนี้ตีเป็นเลขตัวใดตัวใดเราก็จะเป็นแบบนั้นแต่ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปค่ะ ขนาดแชร์กันเรื่องความฝันเรื่องหวยก็ยังแชร์กันอยู่ใน Facebook เลยบางคนเห็นไหมคะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนการแต่งตัวของเราให้ดูดีเวลาเพื่อนที่เขาเห็นในออนไลน์เขาก็จะอยากอยากจะคบเราไหมเวลาที่เราแอดเพื่อนไปเขาเห็นเราอุ้ยอยากคบคนนี้นะเพิ่นแต่งตัวดี พี่ยาย่าจะบอกเลย คนทุกวันนี้นะคะเขาจะดูจากภาพลักษณ์ภายนอกก่อน เขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะเป็นยังไงมายังไงแต่เขาดูการแต่งตัวเขาดูภาพลักษณ์คุณก่อนอันดับแรกคือการตัดสินใจของคน คนทุกคนเลยจริงๆนะคะคุณไปเรียนจิตวิทยาคุณไปอ่านดูทุกคนเลยที่เขาเห็นหน้าค่าตากันอันดับแรกเขาจะดูที่ภาพลักษณ์ก่อน อันนี้เรื่องจริงค่ะทุกคนคะ ต่อให้คุณร่ำรวยมหาศาลขนาดไหนคุณแต่งตัวแบบดูไม่ดีคนก็ไม่อยากคบคุณ ในโลกออนไลน์นี่คือเรื่องจริงค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนลุคของเราเปลี่ยนภายนอกของเราให้ดูดีเพื่อนจะได้อยากคบมันจะได้ดึงดูดคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขามีคุณภาพเพื่อนที่มีคุณภาพมาหาเราถ้าเราแต่งตัวแบบไหนเราก็จะดึงเพื่อนแบบนั้นเข้ามาหาเราทุกคนคะไม่ว่าเราจะโพสต์อะไรลงโซเชียลนะคะเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาเรานั่นคือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์เราก่อนนะคะเพราะคนส่วนมากจะเจอ กันบนโลกออนไลน์มากกว่าบนโลกแห่งความเป็นจริงเออพอเขาเจอเราในโลกออนไลน์ดูดีแล้วอืมเราไปเจอกันข้างนอกเนี้ยมันก็จะคุยกันได้ง่ายยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ และสองนะคะสองเลย เราจะหาเพื่อนคุณภาพดีๆมาจากไหนสองสิ่งที่คุณพลาดกันบ่อยๆนะคะสิ่งที่ทุกคนพลาดกันบ่อยๆเลย ก็คือเวลาที่เพื่อนเขาแอดมาปุ๊บเราจะทักหรือเราไปแอดเขาไปปุ๊บเราจะทักแชทส่วนตัวเขาเลยอันนี้พลาดมหันต์เลยค่ะทุกคนคะนะคะคุณสังเกตไหมว่าขนาดคนที่แอดคุณมาใหม่ๆเขาเข้ามาทักแชทคุณสวัสดีวันจันทร์วันนี้สดใสล่าเริงสวัสดีวันอาทิตย์อยากเป็นมิตรกับทุกคนอ่าเขาเขียนเข้ามาแบบนี้คุณก็เปิดดูเฉยๆคุณก็ไม่อยากจะตอบโต้อะไรอะไรของมันว่าเพิ่งแอดมามันก็มาสวัสดีวันจันทร์วันอาทิตย์หรือมาขายของให้แล้วหรือมาชวนทำธุรกิจ นี่คือการที่คุณผิดพลาดอย่างมหันต์เลยนะคะที่คุณทำแบบนี้นะคะ พี่ญาญ่าอยากจะบอกว่าขนาดพี่ญาญ่าเองมีคนทักมาแบบนี้เยอะมากนะเราก็อยากคือเขาถามว่าสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะหนูชื่อโน่นนี่นั่นนะ เราก็ ไม่อยากจะตอบเราก็ตอบเนาะเราก็ตอบไปแล้วก็ตอบไปงั้นๆคือไม่มีอารมณ์จะคุยด้วยคุณเข้าใจไหมมันจะเป็นลักษณะนี้ทุกคนคุณต้องรู้สึกแบบนี้ถ้าคุณเป็นแบบนี้นะคะคุณอย่าลืมว่าคนที่เขาทำแบบคุณเขาก็รู้สึกแบบเดียวกับคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เรานะคะมีเพื่อนเข้ามาคบเราปุ๊บนะคะสิ่งที่เราผิดพลาดคือเราทักแชทส่วนตัวเขาไปก่อนเนี่ยผิดพลาดมาก ทำไมอ่ะพี่ญาญ่าเราต้องทำแบบนี้ก่อนการที่เราจะดึงดูดคนคุณภาพหรือคนสำเร็จมาหาเรานะคะเราจะต้อง เวลาที่เขาโพสต์ เวลาที่เขาโพสต์นะเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆนะคะให้เราเข้าไปคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นน่ะในโพสต์ของเขานะคะอุ้ยเห็นด้วยเลยค่ะอย่างเงี้ยหรือว่าอุ้ยแต่งตัววันนี้สวยมากนะคะคุณเข้าไปคอมเมนต์บ่อยๆบ่อยๆ ทุกวันทุกวันนานเข้าคุณก็จะกลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็รู้จักกันสนิทกันจริงไหมเออเพื่อนคือการเริ่มต้นแบบนี้ connection แบบนี้คือการที่เสริมสร้างความสัมพันธ์กันแบบนี้เขาเขาเรียกว่าเพื่อนนะคะไม่ใช่ว่าเขาเพิ่ง add มาปุ๊บส่ง ทักแชทส่วนตัวไปเลยนะคะสวัสดีวันจันทร์วันอาทิตย์เออนี่นะคะกำลังทำโปรเจกต์นี้อยู่นะคะอยากจะร่วมโปรเจกต์หนูไหมคะอย่างเงี้ยหรือมีมีพี่พอจะรู้จักคนสักห้าสิบคนน้ำหนักเท่านี้อยากจะลดน้ำหนักไหมคะเออเห็นไหมจะเป็นลักษณะนี้พี่ญาญ่าเจอมาหมดนะคะก็เลยเอามาพูดได้ว่าเรารู้สึกแบบไหนอันนี้คือข้อผิดพลาดของทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเราอยากดึงดูดคนที่มีคุณภาพมาหาเราอยากดึงดูดคนสำเร็จเราจะต้องไปคอมเมนต์ ในโพสต์ที่เขาโพสต์เรื่องราวดีๆหรือเขาแต่งตัวสวยมากวันนี้เราไปโพสต์ เอ้ยเราเราไป เขียนคอมเมนต์ใต้โพสต์เขาแสดงความคิดเห็นน่ะ ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆหลายวันเข้าเขาจะรู้สึกเป็นเพื่อนกับเราและเวลาที่คุณทักแชทไปหาเขาสวัสดีค่ะพี่ชื่อนี้ชื่อนี้นะคะเขาก็อยากจะคุยกับคุณบางครั้งคุยนานเลยอ่ะไม่รู้ว่าคุยอะไรกันบ้างคุยกันอย่างสนุกเลยเพราะรู้สึกเป็นเพื่อนกันแล้วจริงไหมคะและคุณสามารถที่จะคุยได้ลักษณะนี้เออนี่คือการที่เราสร้างความสัมพันธ์ในโลกออนไลน์มันเป็นแบบนี้ค่ะถ้าเราไม่เคยไปคอมเมนต์ให้คนอื่นเรารอแต่เขามาคอมเมนต์ให้เราอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีเพื่อนที่เขาอยากจะสนิทกับเราเราต้องเป็นคนให้ก่อนเราอยากได้แบบไหนกับใครเราต้องให้เขาก่อนเราอยากให้คนนี้ยิ้มให้เราเราต้องไปยิ้มให้ก่อนไหมไม่ใช่ว่ารอให้เขามายิ้มให้เราเขาไม่มาหรอกค่ะเขาไม่รู้จักเราเพราะฉะนั้นเราต้องไปยิ้มให้เขาก่อนหรือเราอยากได้เพื่อนแบบนี้คุณภาพแบบนี้เราต้องไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ไปแสดงความคิดเห็นบ่อยๆเราก็จะกลายเป็นเพื่อนกันมีอะไรก็สามารถปรึกษาหรือเวลาที่เราขายอะไรเงี้ยเพื่อนเขาอยากได้บางสิ่งบางอย่างเอ้ยเขานึกได้ว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้ขายนี่หว่าเขาก็ทักแชทเราไปโอ้ขอสั่งกาแฟ เอส เอ็ม Coffee กับพี่ญาญ่านะเออขอสั่งนะคะเมทอกกับพี่ญาญ่านะเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันเป็นแบบนี้เราสามารถที่จะดึงดูดคนคุณภาพมา สนับสนุนเราได้แบบนี้ด้วยการทำแบบนี้ สุดท้ายเลยค่ะ ข้อสามนะคะคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับคนนี้แล้วมันคุ้มค่าว่ะเฮ้ยคุยกับพี่คนนี้แล้วรู้สึกสนุกเฮ้ยคุยกับพี่คนนี้แล้วได้ความรู้ดีๆนะคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าการได้เป็นเพื่อนกับคุณอ่ะมันคุ้มค่าการที่เป็นได้เป็นเพื่อนกับคุณรู้จักคุณอ่ะมันดีมากเลยนะคะคุณต้องทำให้คนรู้สึกแบบนี้กับคุณ นะคะคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคบกับคุณแล้วมันดีอย่างเช่น คุณ เอ่อเจอเพื่อนอย่างเงี้ยคุณคุยกันสนุกสนานอย่างเงี้ยอ่าคุณมีการนัดกันทานข้าวอย่างเงี้ยคุณไปทานข้าวกับเพื่อนคุณบางครั้งคุณอาจจะออกมากกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ แสดงน้ำใจหรือบางครั้งนั่งรถไปกับเพื่อนคุณอาจจะแชร์ค่าน้ำมันให้เขาเพื่อแสดงน้ำใจนี่ก็ถือว่าคุณได้สร้างความคุ้มค่าให้กับเพื่อนที่คบคุณนะคะหรือเพื่อนสนิทของคุณเข้ามาปรึกษาบางสิ่งบางอย่างกับคุณคุณให้เวลารับฟังเขาแล้วก็รับฟังเขานี่ก็คือการให้เวลากับเพื่อนนะคะ มันก็จะเป็นการสร้างความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกันกับทุกคนคะ หรือแม้แต่คุณขายสินค้าหรือขายของคุณมีสิ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าของคุณมันก็คุ้มค่าที่ลูกค้าจะรักคุณและก็สนับสนุนคุณค่ะพี่ย่ามีตัวอย่าง กับกามาซิงอีกนะคะกามาซิงเขามีลูกค้าจากอเมริกา เขาขายดอกไม้พลาสติกค่ะทุกคนคะกามาซิงนะคะเขามีลูกค้าจากอเมริกาสั่งสินค้าคือดอกไม้พลาสติกกับเขา เขาสั่งหนึ่งร้อยกล่องนะคะในหนึ่งกล่องให้ใส่ดอกไม้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดอกนะคะให้ใส่สวัสดีค่ะคุณ กิตยาค่ะ สวัสดีค่ะนะเขาให้ใส่ดอกไม้หนึ่งร้อยดอก เชื่อไหมคะว่ากามาซิงสั่งลูกน้องของเขาให้ใส่ดอกไม้เพิ่มไปหนึ่งดอก เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งดอก นะคะต่อหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยกล่องแล้วส่งไปอเมริกา เชื่อไหมคะว่าพอไปถึงอเมริกาลูกค้ารู้สึกหูเอ้ยของมันมันเกินอะส่งมาให้เกินลูกค้าก็ตก ตกใจแล้วก็งงด้วยเฮ้ยทำไมเขาส่งมาให้เกินคืออยากรู้คำตอบอะลูกค้าก็เลยรีบโทรมาหากรรมสิงแล้วก็ถามเขากรรมสิงก็ตอบด้วย คือความสุภาพแล้วก็คนซื่อแล้วเขาเป็นคนใจบุญใช่ไหมคะเขาก็ตอบว่าอ๋อ ที่ส่งดอกไม้เกินหนึ่งหนึ่งดอกอ่ะ เพราะว่าผมเป็นคนสั่งลูกน้องของผมเองให้ส่งแบบนั้นเพราะบางครั้งลูกน้องของผมอาจจะนับดอกไม้ผิดพลาด อาจจะทำส่งไม่ครบอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลาเสียเวลาการติดต่อเสียเวลาที่จะขนส่งเสียเงินทองแล้วก็เสียเวลาที่สำคัญมันจะเสียความรู้สึกต่อกันและกันเขาตอบซื่อๆมาแบบนี้เลยนะคะลูกค้าพอได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกชอบแล้วก็รักกรรมสิ่งก็อยากจะทำธุรกิจนานๆและเชื่อไหมคะว่า ลูกค้าคนนี้ก็ไปบอกเพื่อนไปบอกคนทำธุรกิจเหมือนกันให้มานะคะใช้บริการกับกรรมสิ่งเห็นไหมคะว่าเขา สามารถรักษาลูกค้าที่อยู่กับเขามานานลูกค้าเก่าได้และเขายังสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่เข้ามาในธุรกิจของเขาได้เพราะว่าการให้ กฎแรงดึงดูดนะคะถ้าเรายิ่งให้ยิ่งได้ค่ะให้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ให้ด้วยความจริงใจให้ด้วยไม่หวังอะไรตอบแทนคือให้ไปแบบที่เราไม่หวังอะไรเลยนะคะเราก็จะได้สิ่งนั้นมาแน่นอนจักรวาลไม่เคยทำใคร ไม่เคยให้ใครทำงานฟรีนะคะเมื่อคุณให้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์คุณก็จะได้รับตอบมาแน่นอนค่ะเหมือนกันกับที่คุณคบเพื่อน คุณให้หัวใจของเพื่อน คุณให้การคบที่ไม่หวังผลประโยชน์ผลกำไรหรือต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็ฮัลโหลนิกกี้คุณก็จะ คือได้รับสิ่งดีๆได้รับมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนเช่นกัน คุณให้อะไรออกไปคุณก็จะได้รับแบบนั้นเหมือนกับคำพูดถ้าคุณส่งดอกไม้นะคะเป็นคำพูดออกไปให้เพื่อนของคุณคุณก็จะได้รับคำพูดที่คายเวิร์ดหรือคำพูดที่ดีๆย้อนกลับมาหาคุณ นะคะอย่างคุณเห็นเพื่อนแต่งตัวสวยๆวันนี้คุณเข้าไปชมโอ้โห โอ้โห คิดว่าเมื่อวานนี้แจ๋วแล้ววันนี้ สวยกว่าเมื่อวานอีกนะอย่างเงี้ยเพื่อนของคุณก็จะรู้สึกว่าอุ้ยเพื่อนเนี้ยน่าคบพูดดีจัง แต่กลับกันถ้าคุณอ่ะพุ่งหอกให้เพื่อนคุณก่อน เวลาที่เขาโพสต์รูปสวยๆเขาลงไปแล้วคุณใส่ไปว่าโอ้โหแต่งแต่งหน้าแต่งตายังกับไปเล่นงิ้วไม่เหมาะสมกับอายุหน้าตาเนี่ยท่าทางเลยนะอะไรเงี้ยคุณคิดว่าเพื่อนเขาจะส่งหอกพุ่งกลับมาหาคุณไหมเออเหมือนกันค่ะเขาก็ไม่อยากจะคบคุณเพราะคุณปากหมอนะคะเขาก็ไม่อยากจะคบคุณเพราะฉะนั้นเรานะคะอยากได้เพื่อนแบบไหนให้เราส่งดอกไม้ให้เพื่อนนะคะส่งดอกไม้ให้เขาไปก่อนแล้วคุณก็จะได้รับดอกไม้กลับ นะคะคุณให้อะไรใครแบบไหนนะคะมันสะท้อนกลับมาหาคุณเพราะมันมีกฎ แห่งการสะท้อนกลับ คุณให้หัวใจที่บริสุทธิ์ คุณให้เพื่อนนะคะ คุณให้คำคอมเมนต์ดีๆกับเพื่อน ไม่หวังอะไร มึงไม่ได้หวังว่ามึงต้องมาคอมเมนต์ตอบกู ไม่ได้หวังว่ามึงต้องมาแชร์กูนะเราก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขวันนี้ฉันไปให้คอมเมนต์เพื่อนดีๆ ฉันแชร์เพื่อนที่เขาให้ข้อมูลดีๆกับคนอื่นในโลกโซเชียลอ่ะแชร์แบบไม่อาย ฉันก็ให้ อันนี้คือการให้นะคะจักรวาลเขาจะส่งอย่างอื่นมาให้คุณแทน บางครั้งคุณอาจจะ ถูกลอตเตอรี่หรือคุณอาจจะได้ของขวัญจากคนอื่น มันมาที่มันมีที่มาที่ไปค่ะทุกคนค่ะนะคะ คุณทำดีคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนมาเช่นกันค่ะทุกคนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น คุณอยากได้เพื่อนแบบไหนนะคะ คุณก็ไปเลือกนะคะ เลือกมานะคะ เลือกมาแล้วก็ไปดูนะคะ ไปดูไปอินไปฟินกับชีวิตของเขานะคะ ไปคอมเมนต์ไปดูบ่อยๆอ่ะ เราดูเพื่อนห้าคนนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ เราจะดึงดูดเหมือนกับไปดูดพลังเข้ามา เราจะเป็นแบบที่เราคบนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปที่บ้านเขานะคะ ในโลกออนไลน์ คุณอยากเป็นใครล่ะ คุณก็ไปไปเลือกดู แค่นั้นเองอะทุกคนค่ะง่ายมาก โลกโซเชียลง่ายมาก อยากได้อะไรก็ไปเลือกดูไปจับจ่ายดูนะคะ แล้วรู้สึกอินฟินที่สำคัญนะคะ อยากดึงดูดได้ คุณต้องอินฟินใส่ความรู้สึกลงไปอุ้ยปรารถนาไม่ใช่อยาก ถ้าอยากได้มาแล้วก็หายไป แต่คุณต้องปรารถนาอย่างแรงกล้าต้องการแบบนั้นจริงๆ ปรารถนาอุ้ยไม่ได้เนี่ยจะชักตายตรงนั้นเลย คุณต้องรู้สึกแบบนั้น คุณถึงจะได้ค่ะทุกคนคะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอให้รวยๆ